อะไรลูก
แม่มานี่ มานั่งนี่
โอ้โห นั่งมอยเลย <laughs> เออ อันนี้ดีกว่า นั่งอันนี้ไหม <laughs> โอ้โห หนามเต็มไปหมดเลย นั่งอันนี้ก็ได้นี่เป็นดอกไม้
สวยแม่มานี่ มานี่
เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวแม่ดูอันนี้ก่อน ดูที่นั่งอันนี้
อันนี้สวยที่สุด
สวยมาก เดี๋ยวก็ลูก <laughs> อันนี้เป็น
Got a little rose.
เออ สวยมากนี่ เนาะ อืม สวย ดูที่เวียนที่วางที่โต๊ะก็เป็นแบบนี้ น่ารัก